Good morning everyone
Good morning ค่ะ
เข้าสู่วันที่2แล้วค่ะของเสม็ดนะคะ
ใช่ เมื่อกี้เราเพิ่งไปคืนมอไซค์มา ใช่ เสร็จแล้วก็เลยเดินเตร่เตร่
ซึ่งมันก็คืออีก600เมตรหรือมากกว่า600เมตรจริงๆแล้วมันประมาณ600เมตรแล้วแต่มันเป็นเนิน
อืม
ก็เลย ดูค่อนข้างเยอะค่อนข้างไกลนิดนึง แต่
เรื่อย
สิงคโปร์อ่ะเราเดินมา20โล30โลได้แล้วอ่ะ
ๆอันนี้ก็
เออ20โล
นี่ก็ชิวๆก่อน
ชิวๆ เพราะสิงคโปร์900เมตรก็แบบเออเธอเราเดินกันไหม
ใช่
แต่อันนี้600เมตรขี้เกียจเดิน ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นที่หาดทรายแก้วก่อนเพราะว่าตอนประมาณ 11:30 เราจะมา ไปรอดำน้ำที่ตรงต้นสักรีสอร์ท ซึ่งสาเหตุที่เรายังแต่งตัวกันอีกนะเพราะว่า ทางที่ดำน้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวมีให้ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยไปดำน้ำแล้วก็เลยโอเคงั้นแต่งตัวชิวๆก่อนละกัน
ตามนั้นค่ะ ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินเล่น จะไปเจอกันที่หาดทรายแก้ว
ใช่โอเคบ๊ายบาย ยินดีต้อนรับสู่เกาะเสม็ด
น้ำขึ้นสูงมากตอนเช้า
เราถึงหาดทรายแก้วกันแล้ว ก็คือน้ำใสมากแบบเห็นเท้าเราเลยอ่ะ
ใช่ ใสแบบ ใสจริงเออนี่ก็คือแบบเดิน ท่ามกลางทะเล
ใช่ เพราะน้ำขึ้นสูงแบบ สูง นี่ขนาดเราเดินกันมาไกลแล้วนะแบบเดินห่างจาก
โอ้ย
<laughs> ชน
ชน ว้า ตาดา
บ๊ายบาย
ตาหยีหมดแล้ว
โอเคตอนนี้เราก็มากินไอติมกันค่ะอยู่ที่ร้าน
ชัวสกู
Scoop Garden นั่นเอง โอเค ขอบคุณค่ะเพราะว่าไอติมที่นี่นะคะมันจะเป็นไอติมแบบโฮมเมด ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมากินรสอะไร เราแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย
น่ารักดีเป็นเวิ้ง
โอ้ยสะดุด
เป็นเวิ้งมาสำหรับร้าน
ใช่ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับไซแก้วบีชรีสอร์ทนะคะ
ไอติมโรเซ่มาแล้วค่ะ เป็นไง สดชื่น
สดชื่นดีแต่ว่า มีแอลกอฮอล์ด้วย
โรเซ่เบียร์ ก่อนไปดำน้ำเมาก่อน
เมาก่อน
ใกล้จะถึงเวลาแล้ว
ใช่แล้วจากเรากินไอติมกันเสร็จแล้วเราก็เลยกำลังจะไปรอที่จุดที่เขานัดพบกันที่เราจะรอไปอะไรนะไปดำน้ำ
ดำน้ำ
ใช่
จะ ก็ เดี๋ยวเล่นรอแล้วกัน
ใช่ก็คงกลับมาหาดทรายแก้วเหมือนเดิม แล้วก็อยู่หาดทรายแก้วตลอดไป
ดูอะไรคะ ตอนนี้ที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้
เกาะทะลุ
ก่อนทะลุ
เกาะทะลุใช่ แต่ว่าให้ดูวิวรอบๆ
Look at the star My calling
ค่ะกำลังทำอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้กำลังจอดรอคนถ่ายรูปเกาะทะลุกันอยู่ แล้ว เราที่ยังไม่ได้กินยาแก้เมาก็
รอแล้ว
ยืนรับลม ให้ไม่เมากัน คอยดูกันแล้วกันเมื่อไรจะถึงคิวก็ไม่รู้20 คน เราไปเถอะ สู้
ก็ได้พี่เพราะว่าน้องก็สองคน
อ๋อโอเค เกาะทะลุ ทะลุทะลวงออกมาหมดแล้ว
เตรียมแล้ว
เออ ยืมพี่เข้ามามีพี่ใจดี
ใช่
ให้ยาดมมามือสั่นเลย แต่หายละดีขึ้นละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป prop เขามีบริการถ่ายรูปให้ ปิกนิกนี้ เช็คอินค่ะ
ท่านชานตอนนี้เราก็แปลงร่างกันเรียบร้อยแล้ว
แปลงร่างแล้ว
เสื้อ ที่เพิ่งซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ไม่ใช่ของเขา
ของเขาโอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไปลองเล่นน้ำทะเลกัน เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยเรายังไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลย
อันนี้ที่เกาะทะลุเนาะ
ใช่ที่เกาะทะลุ นี่ทะเลสวยมาก แบบใสสุดๆทะดาน
โอ้ยเย็นนะเนี่ย
โอ้ยดูเท้าเราดูเท้า เฮ้ยน้ำเย็นมาก เธอถือไหม ระวังเจ็บนะระวังเจ็บนะ ว้าว โอ้ยตรงนี้ทะเลแบบ ตรงนี้หินแข็ง ทรายค่อนข้างแข็งพอสมควร
โอ้
ว้าว โอ้ลึกไวนะเนี่ยเธอระวังนะมันลึกไวมากอุ้ยเย็นอะ ค่อนข้างเย็นเย็นพุงโดยพอสมควรเลยค่ะทุกคนโอ้ยเย็นมาก เป็นไงคะเป็นไงคะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาแบบ เดินลงมาแค่นิดเดียวเองอะแต่ว่าครึ่งตัวแล้ว
แต่คือถ้าสมมติว่า จะไปตรงที่มันทรายไม่ได้เจ็บอะมันต้องไปลึกกว่านี้
ใช่ ซึ่งก็อย่าเลย
ก็ตอนแรกเขาก็แบบ
อุ้ยเย็นพุง
ตอนแรกเขาแบบเอ๊ะน่าจะใส่รองเท้ามาแล้วเห็นเธอถอดก็เลย
เดี๋ยวลอยนะใส่รองเท้ามาเดี๋ยวลอยนะ
ถอด เขารัดส้นไง
โอ้ยเย็น หนาวอ่ะ
นั่นแหละคนอื่นเขาก็แบบไอ้นี่กัน ดำของเราก็คือ
ดำ ใส่แว่น
ใส่แว่น มาจุ่มน้ำเฉย
ใช่ เพราะว่ามาทะเลเราก็ต้องเล่นทะเลหน่อย
ๆไปค่ะไหนคนอยากลงมาไหว้
ลงมาว่า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยปลาเต็มเลยปลาเต็มเลยดูดิปลาเต็มเลย
ไปแล้วปลาตัวใหญ่แล้วไปดูปลาตัวเล็ก
นี่ค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดำน้ำอย่าหายใจเข้า
สวยมากสวยมากวิวแบบดีมาก
เธอดูเท้าเขาดิ
ว้าวเราจะไปจุดชมวิวกันต่อ
เธอดูเท้าเขา
แล้วดูระยะทาง
โอ้ my god
ขึ้นเขา
นี่เรามาดำน้ำหรือมาปีนเขากันแน่เนี่ย
สู้ไหม ไม่สู้
ไม่สู้
<laughs>
เลี่ยง ระวัง
ระวัง สิ้นสุดทางเรียบ End of the เรียบ way <laughs> หอบไปแล้ว
โอ้ยเมื่อยแล้วโอ้ย
พัก
เดินก่อนเลยค่ะโอ้ไม่ใช่
นะคะ
โม
You can go ขอกัน ไก่ออกไข่
วิ่งสีขาวสวยมากเลยอ่ะ
มีไก่ด้วย ระหว่างเดินขึ้นไปจุดชมวิว โอ้ ค่ะ ว้าว จุดชมวิว สวยสวยสวย สวยเลย เดินเนี่ย เป็นคนตั้งใจเดิน ตอนนี้เรากลับมาแล้ว เพราะว่าเราไปเดินป่ามาเพื่อ ขึ้นไปจุดชมวิว ทางก็ค่อนข้าง ไม่ถือว่ายากขนาดนั้น แต่ก็ต้องระวังมากๆ เพราะมันก็มีชันมีลึก โอเค สภาพ คือเหงื่อออกแบบชุ่มมาก ที่เห็นเปียกๆไม่ใช่เพราะ
ลงน้ำแต่อย่างใด
แต่เป็นเพราะ
เหงื่อเพราะว่าเราไปเดินปีนเขามาที่ทริปเนี้ยใช้เวลานานเพราะว่าไปปีนเขามาแล้ว2
<laughs>
ชั่วโมงเอ้ยก็ว่าเกิน20
บ้า
นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงได้
เวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไป
<laughs>
ใช่
เรามันก็ต้องเออบ้างนะบ้า
นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันต่อ นะคะ
แต่เดี๋ยวเรายังไม่ขึ้นเราจะรออยู่ข้างนอก
เดี๋ยวพอตอนนี้ เดี๋ยว ถ้าจะขึ้นเรา ถ้าจะไปใช่ปะ เราจะกลายเป็นน้ำพริก
เพราะว่าเราลงเรือ
ใช่ น้ำพริกลงเรือ เฮ้ พอเหอะ
สนุกไหม สนุก เพิ่งเคยว่ายแบบ เพิ่งเคยมาดำน้ำโดยที่ไม่ใช้ snorkel ครั้งแรก เจ๋งมาก เธออยากลองไหม
อุ้ยแดดร้อน
ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ
เอ้ย มองไม่เห็น
เป็นไงครับ
ค่ะ อย่า
ค่ะค่ะ
เข็ม ฮาริ
Holiday
<laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าร้องไห้ <laughs> เดี๋ยวน้ำจะเข้าปาก
โอ้ไหน ๆไปเจอกันใต้น้ำนะ
ใช่ใช่ โอเค
ใส่อุปกรณ์ก่อนหนึ่ง หนึ่ง สองสาม ฮึบ เจอนักประดาน้ำ บ๊ายบาย เจอกันใต้ทะเล เค็มไหมเค็มสุด
ซอเค็มแต่ดี
ๆ แล้วนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้อีกรอบนึงว่า อย่าหายใจใต้น้ำ <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะเค็มแบบนี้แสบจมูกเลยครับคุณผู้ชม
แต่ว่าแบบวิวดีนะข้างนอกอะเดี๋ยวมันเป็นแบบมาดิ
ใช่ อืม แล้วพยูน
มาเป็น
เพราะพยูน เพราะพยูนเกยตื้นสองตัว
เฮ้ยแต่วานเกยตื้นไม่ใช่
พยูน
น้ำเค็มแล้วเริ่มเข้าตา
เมื่อกี้ไปดำน้ำที่เกาะทะลุมา
เกาะค้างคาว ใช่ปะ น่าจะใช่แล้วก็เกาะเต่าคือเกาะไหนเกาะด้านข้าง เกาะถ้ำค้างคาวนี่นะ
ใช่
เพราะว่ามีถ้ำอยู่ตรงนู้น ใช่ไหมคะ คนนี้อยู่บน
ที่สอง
ดำน้ำที่เกาะค้างคาว
ถ้ำค้างคาว
เท้าค้างคาว
ก็จะเป็นเกาะสุดท้ายที่เรามาดำน้ำแล้ว
ใช่
ไป
ดูทำท่า ชิโดชิเด
เธอเอาภาพเดียวไหม เมื่อกี้นี้เราไปดำน้ำ เกาะถ้ำค้างคาวมาแล้วคลื่นแรงมากเหมือนกับเราเน้นออกกำลังกายนะแต่เราไม่ได้เน้นดูปลาเพราะปลาก็จะคล้ายๆกับอันแรก
ใช่
เหนื่อยมากสุดยอดเสียงเปลี่ยนเลยเพราะว่า เข้าปากเข้าจมูกบ่อยมากเลย ค่ะ
เรียกว่าถึงแล้วเกาะกูดี
เกาะกูดีโนกุติแต่อย่างใด
เออ
ใช่ ง่วงนอนแล้วยาเริ่มออกฤทธิ์แล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวไปดู
เกาะกูดี ไม่ลึกมากแต่คลื่นค่อนข้างใหญ่ หมายถึงเนี่ยมันโยกมาซัดค่อนข้างแรงอยู่
น้ำร้อน
ทรายข้างล่างจะไม่ละเอียดเท่ากับเกาะทะลุเกาะทะลุค่อนข้างดีสวยน้ำใสมาก
ก็เออ จริง อันนี้เหมือนเขาเอาไว้ให้ชมวิว
อันนี้แบบ หอยค่อนข้างเยอะ พัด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 เข้ามา
นี่ขนาดแบบเราเดินไกลเลยนะ
โอ้ ยังหอยทรายอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าบรรยากาศดีลื่นร่มรื่น ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่
อันนี้เกาะขามนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะอันนี้เรียกเกาะขามอันนี้เรียกว่าเกาะกรวยนะคะ
อ้าวแสดงว่าอันนี้ก็ทะเลแหวกเหรอ เพราะว่าเห็นคนเดิน Welcome welcome อะไรอะ Welcome to เกาะขาม
Yes
ขาม
ตรงเนี้ยมันคือทะเลแหวกจริงๆ
จากเกาะขามไปถึงเกาะ
เกาะกรวย
กรวยใช่ จะเห็นทางด้านโน้น โอ้ย
เหมือนอุทยานเย่เหลวที่ไต้หวันเลย เราไปไต้หวันทำไม อยากเป็นนางเงือกแต่แบบหัวเหนียวมาก อยากจะแบบสะบัดแบบ อยากจะอยู่เคียงผู้คนเดินดิน อยากจะหยุดยิน
เจอโขดหินไม่ได้
เชื่ออยากเป็นแอเรียล กลับมาที่หาดทรายแก้วแล้ว
ใช่ ทรายที่ละเอียดที่สุด
นุ่มมาก รู้สึกคิดถึงทรายที่หาดทรายแก้วสุดๆอุ้ยหัว
โอ้ข้าวไข่เจียว
อยากกินตั้งแต่อยู่บนเรือ
ใช่ หิวมาก
แล้วก็ไส้กรอก
อ๋อแล้วก็ไส้กรอกใช่เราสั่งไส้กรอกมาด้วย
อยากกินไส้กรอก
กินกัน
กินกันกินกันหิว
หิวโตมาก
ไป
Hello, we are back. ลาลา กลับมาดีดาแล้วค่ะ
ลาลาหลังจากนอนกันไปครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้นี้ อาบน้ำสระผมเรียบร้อย
ชาร์จแบต อ๋อไปชาร์จแบตมานิดหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูโชว์ไฟกัน ค่ะ